สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TH Music Review รวบรวมรีวิวและความคิดเห็นนานาชาติที่มีต่อเพลงไทย สำหรับคลิปนี้เราก็มีคอมเมนต์นานาชาติของเพลงเสแสร้งจาก Paper Planes มาฝากกันนะครับ และตอนนี้ยอดวิวบน YouTube ก็ใกล้แตะ แปดสิบ ล้านวิวเข้าไปทุกทีแล้ว ถ้าชอบเพลงนี้ก็เข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับ เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลย คอมเมนต์แรกจากมาเลเซีย ฉันชอบเพลงนี้มากจริงๆ ความคิดเห็นต่อมา ถึงฉันจะไม่เข้าใจเนื้อหาเพลง แต่ก็สัมผัสได้ถึงอารมณ์เพลงทั้งหมด รู้สึกขนลุกเลย ฟังดูเหมือนเป็นเพลงที่ต่อว่าคนหลอกลวง ความเห็นต่อมาครับ ฉันรักเพลงนี้ ความคิดเห็นต่อไป ให้ตายสิ ท่อนฮุกมันโดนฉันเต็มๆ คอมเมนต์ถัดมาครับ ฟังแล้วอย่างกับสไตล์ของเพลง Alternative Rock American ช่วงปลายปี เก้าสิบ ถึงปี สองพัน แน่ สุดยอดมาก ต่อมาคอมเมนต์จากอเมริกาครับ รัก Paper Planes ไม่เคยหยุดทำให้ประหลาดใจเลย พวกคุณเก่งขึ้น จงสร้างผลงานและเพลงดีๆออกมาอีก ความเห็นต่อมาจากชาวอิรักครับ ฉันมาอยู่ประเทศไทยได้ แปด เดือนแล้ว ฉันมาจากอิรักและฉันรักเพลงนี้ ต่อมาเป็นคอมเมนต์จากบราซิล อ่า ฉันตกหลุมรักเพลงนี้ คอมเมนต์ถัดมา เพลงดี ฟังอยู่ จากฟิลิปปินส์ ต่อมาเป็นคอมเมนต์จากญี่ปุ่นนะครับ เพิ่งเจอเพลงนี้ไม่นาน เป็นเพลงที่น่าทึ่งมาก ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจภาษา แต่ฉันก็พบว่า Paper Planes มีเพลงเพราะๆมากมาย และฉันก็ดีใจที่ได้เจอพวกเขา ต่อไปครับ พระเจ้า เพลงนี้ดีมาก เปิดฟังวนทุกวันเลย ความคิดเห็นต่อมา นี่มันของดีเลย มันให้อารมณ์ Simple Plan และเพลงร็อกยุคปี สองพัน จงทำต่อไป ถึงฉันไม่เข้าใจเนื้อเพลง แต่เมโลดี้นั้นดีเลย เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม ถัดมาครับ ขอบคุณนะนนท์ที่ทำให้ฉันรู้จักวงพวกเขา เพลงร็อกไทยคือทุกอย่างที่ฉันต้องการในชีวิต ต่อมาคอมเมนต์จากอินโดนีเซียครับ หวังว่าจะมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษเร็วๆนี้ ฉันคิดถึงดนตรีแนว Alternative แบบนี้ ความเห็นต่อไป เพลงเต็มสิบ เอ็ม วี เต็มสิบ อารมณ์เต็มสิบ โคตรดีเลย เป็นกำลังใจให้ คอมเมนต์ต่อมาจากมาเลเซีย เป็นเพลงที่คุณภาพอะไรแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชาครับ เพลงเพราะนักร้องดี ชอบมาก ต่อไปเป็นคอมเมนต์จากอินโดนีเซีย เพลงเพราะฟังง่าย รู้สึกเหมือนกลับไปยุค เก้าสิบ เปิดฟังหลายครั้งก็ไม่เบื่อเลย นี่ถ้าได้เรียบเรียงเป็นภาษาอินโดนีเซียนะ ต่อมาเป็นความเห็นจากลาว ดนตรีแบบนี้หายไปนานจนเพลงนี้มา ชอบมากๆ คอมเมนต์ต่อไป ขอเสียงคนอินโดนีเซียที่ชอบเพลงนี้หน่อย ยี่สิบเก้า มิยอ สองพันยี่สิบสอง ต่อมาครับ ฉันไม่เข้าใจภาษาไทย แต่เฮ้ เพลงนี้สุดยอดไปเลย คอมเมนต์ถัดมา ร็อกไม่มีวันตาย คอมเมนต์ถัดมาครับ เป็นเพลงที่ยอดเยี่ยมมากพี่น้อง สวัสดีจากอินโดนีเซีย ความเห็นต่อไป ฉันไม่รู้ว่ามาที่นี่ทำไม แต่ฉันคิดว่าเพลงนี้ดี อ่า แล้วก็มา edit แก้ไขคอมเมนต์ที่หลังนะครับ แก้ไข ฉันกลับมาอีกเรื่อยๆ เพลงดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวฟิลิปปินส์ครับ แฟนเพลงจากฟิลิปปินส์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เอามาฝากกันแต่เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ